สวัสดีครับมาเนี่ย บ่าวตั้มจะมาเบิ่ง การเฮ็ดบ่อกบด้วยครับ ช่องบ่าวตั้มโสหลุบครับ ข้างต้นก็เฮ็ดที่ถ่ายไปแล้ว ลืมกด ลืมกดถ่าย เว้าอยู่คนเดียว บาดตอนนี้ แล้วแล้วเด้อบัดนี้ กดเป็นโครงสร้างครับต่อไปกับที่การ ปล่อยน้ำลงแล้วเอาขี้งัวลงนะครับ เป็นการเป็นระบบของเขาอันนี้ก็จะเลี้ยงกบนะครับ สร้างกำลังปิดระบบ ปูผายางครับ แต่อยู่ในป่าธรรมชาตินะครับ อันนี้จะเป็นป่า เป็นป่าคาครับในป่าคาอยู่ทางอยู่เถียงนาอยู่ไฮ่ไฮ่ยางครับ จะมีป่ากล้วยมี สารพัดนะครับ ทุกผักนะครับผักมองหิมพานต์ ผัก ตะไคร้นี่ครบครับอยู่นี่ ต่อไปก็จะเป็นการเลี้ยงกบครับ อันนี้คือโครงสร้าง มันนี่จะเป็นการปล่อยน้ำเขานะครับปรับ ระดับน้ำปรับสภาพน้ำครับเอาขี้งัวมาใส่แล้วก็ ใส่ปูนเขา ค่อยจะเอากบหน่อยลงครับ กบจะเอามาเป็นแบบหวกนะครับกบแบบหวก อันนี้คือแล้วแล้วครับ สมบูรณ์ แบบครับ บ่อสิกว้างสามเมตรนะครับไปยาวสามเมตร กว้าง เมตรสองเมตรนะครับยาวสามเมตรสามเมตรห้าสิบกว้างสองเมตร นะครับสภาพบ่อ เดี๋ยวสิต่อถ่ายเบิ่งต่อไปครับเดี๋ยว เวลาเอาน้ำลงมันสิเป็นอย่างไรตั้งกลางกันว่าสิปลูก กลางบ่อ กลางบ่อนี่ว่าสิปลูกผักพายครับปลูกผักพายตั้งกลางก็สิว่าสิปลูกต้นไม้ใส่ ประดับประดาครับมันสวยงามครับ ครับเป็นผักขะแยงเป็นผักพายเป็นแนวสิกินได้ครับ ผักอีตอกอีตูก็ปลูกได้ครับตั้งกลางเพราะว่ามันเป็นโพนนะครับเฮ็ดเป็นโพนตั้งกลางให้กบขึ้นง่อยเล่น ครับทางเพิ่นก็เป็นระบบระบายน้ำ ระบบระบายน้ำเสียครับมันอยู่มุมนี้นี่ครับ นี่ระบายน้ำเสียมันจะระบายออกไปข้างนอก ครับ อันนี้จะลึกกระมูครับตรงนี้ เพื่อระบายบ่ทันก็จะเอาเครื่องไดโวมาดูดออก ครับ นี่ครับเป็นการทำการปล่อยน้ำลงบ่อเลยครับประเดี๋ยว ปล่อยน้ำลงบ่อก็ จะได้ เอาขี้งัวมาใส่ปรับระดับน้ำ ให้ได้อุณหภูมินะครับตามธรรมชาติของเพิ่นนะครับ มานี่ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นการเอามาลงแล้วครับหัว เป็นกบพันธุ์นะครับ อันนี้เป็นกบพันธุ์ ส่วนนี้จะเลิกกบหมูครับนี่กบพันธุ์นะครับพันธุ์ใหญ่ ครับ นี่กบพันธุ์ เพนนำมาลงก่อนแล้วครับ อีกส่วนหนึ่งอยู่ในถังครับ จะจะปรับระดับน้ำนะครับปรับระดับน้ำให้มันคงที่นะคือธรรมชาติที่สุดนะครับ น้ำสูบมาเป็นน้ำบาดาลนะครับมันเป็นน้ำประปา น้ำบาดาลน้ำ เป็นน้ำค่ำ ไปเลยไปเลย
ได้หลายแห่ง
มันห่อน
ดินมันหอนอ้นอะไร
เทงเลย เทเลย
ไม่ใช่เลือกเอาบ่
เทเลยตัวใดตายก็ ค่อยเอาออก เพราะนั้นจะตื่น ไปแล้ว
เรือจะโอ้มอนี่เป็นขาบนไปเลย
บ่อนี่กะว่า จะไปจัก
นี่พ่อพ่อเสียบ
สี่ร้อย
โอ้ซ้าย
สี่ร้อยโต สี่ร้อยโตกับประมาณ สองเดือนกว่าๆได้ผลผลิต เดี๋ยว บัดหน้าสิถ่ายให้ใหม่เด้อบัดนี้ ตัวนี้พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมันมีขาเด้อครับเดี๋ยวผมสิถ่ายให้ใหม่ครับ นี่กำลังเริ่มต้นนะครับ